แผลเน่าแผลเบาหวาน แผลกดทับ กับการรักษาโดยภูมิปัญญาแพทย์แผนไทย อาจารย์ได้สอนการทำยาใส่แผลสำหรับแผลเน่า เช่นแผลเบาหวาน แผลกดทับ โดยมีส่วนผสมของยาง่ายๆ ขอเองได้ตามตลาด ดังนี้ 1. น้ำมันมะพร้าว 1,000 ซีซี หรือ 1 ลิตร 2. ไข่แดง 4-6 ฟอง ถ้าได้ไข่เป็ดยิ่งดี เอาเฉพาะไข่แดงนะครับ ขนาดเบอร์ 0 ดูไข่ที่มีลักษณะกลมๆป้อมๆ จะมีน้ำมันเยอะ 3. ลูกหมากสดแก่ๆ 2 ลูก ใช้เฉพาะเนื้อแดงๆข้างใน 4. สารส้มสตุ1หัวแม่โป้ง วิธีสตุคือนำสารส้มมาทุบๆให้เป็นเม็ดเล็กๆ แล้วใส่ตะหลิว ตั้งบนไฟ ให้สารส้มระเหยเป็นผงๆขุ่นๆ วิธีทำ ใช้ผ้าขาวบาง ปูบนชามแกงบ้านเรานี่แหละ เอาไข่แดงที่แยกเรียบร้อยแล้ว ใส่ลงบนผ้าขาวบาง แล้วตีให้เป็นเนื้อเดียวกันเบาๆ ทุบเนื้อหมากให้แตกๆ ใส่ลงไปในผ้าขาวบางที่มีไข่ตีแล้ว ใส่สารส้มสตุลงไป แล้วผูกผ้าขาวบางให้เรียบร้อย เอาน้ำมันมะพร้าวตั้งไฟอ่อนๆ เอาผ้าขาวบางหย่อนลงไป รอจนน้ำมันมะพร้าวเดือดปุดๆ แล้วมีน้ำมันไข่แดงออกมา สังเกตว่าจะเริ่มมีฟอง ก็ใช้ได้ น้ำมันยาที่ได้จะมีสีเหลืองๆอมส้ม เอาน้ำมันที่ได้กรอกใส่ขวดไว้เป็นยาใส่แผล ข้อดีของการใส่แผลด้วยยาจากน้ำมันมะพร้าวผสมไข่แดง คือไม่ต้องล้างและคว้านแผล แผลจะค่อยๆดูดน้ำมันยาเข้าไปหล่อเลี้ยงและฟื้นฟูแผล ตัวที่ประสานแผล คือหมาก สารส้มจะมีฤทธิ์ช่วยดูดหนอง ไข่แดงคือเลซิตินที่ทำให้เซลล์ประสาทงอกขึ้นมา และดึงออกซิเจนเข้าแผลได้มากยิ่งขึ้น แผลจะตื้นขึ้นมาเรื่อยๆแล้วไม่เป็นแผลเป็นสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ต้องดูแลผู้ป่วยมีแผลเบาหวาน แต่ไม่มีกำลังทรัพย์ไปปลูกถ่ายสเตมเซลล์ก็ลองวิธีนี้ดู อาจารย์บอกว่ารักษาดีกว่าแผนปัจจุบันที่ต้องขูดแผลล้างแผลทุกวัน อันนี้ล้างครั้งแรกแล้วหยอดยาได้ตลอด แผลจะค่อยๆตื้นขึ้นมา ที่มาเพจสมุนไพรในบ้าน โดยหมอนัน